อ้าวคันนี้ป้ายแดงนะครับ เดี๋ยวเราจะเติมอะไรบ้าง อ่ะมาดูเลย ตามมาดูนะว่า เติมไปแล้วจะพังหรือเปล่า นั่นเป็นขวดที่สามแล้วเนี่ย อันนี้กินน้ำมันกิโลละ บาทกว่าๆนะครับ คือพูดง่ายๆอ่ะ ต้องเติมรถตัวเองเนี่ยอ้าวเห็นน้ำไหม นี่คือน้ำยาล้างหัวฉีดคือผมจะป้องกันล่วงหน้าหมดทุกคันนะครับที่เราดูแลอยู่ รถเบนซ์ในบ้านในเป็นสิบคันก็ต้องเติมหมดทุกคัน แล้วก็มีข่าวดีนะครับอ่า <coughs> อีกสองสามตัวนี้จะออกเร็วๆนี้นะครับ ก็คือหนึ่งน้ำมันเกียร์ ซี วี ที สอง สารเคลือบเกียร์ สูตรปรับปรุงใหม่ล่าสุดของ ซี วี ที นะครับ เร็วๆนี้ จะเปิดตัวและให้ได้ใช้กัน คือเราแยกจาก ซี วี ที กับ เอ ที เอฟ ตอนนี้เราแยกออกจากกันไปเลย แล้วก็ปรับปรุงสูตรให้เข้มข้นขึ้นอีกกว่าเดิม เพราะฉะนั้น การทำงานทุกครั้ง เราอย่าอยู่กับที่เรารู้จักคิดค้น แล้วในกลุ่มของเราในอนาคตการซ่อมหัวฉีด เราจะทำระบบออนไลน์ทั้งหมดให้ครูฝึกสอนดูแลให้ คือเครื่องหัวฉีดอยู่เชียงใหม่ สามารถออนไลน์มาตะกี้ได้เลยสามารถออนไลน์ไปร้อยเอ็ดสามารถออนไลน์ไป เพชรบูรณ์สามารถออนไลน์ไปที่ ระยองชลบุรีได้หมดนะครับ ตอนนี้เราได้ อนุมัติงบประมาณในการ สร้าง เครื่อง test หัวฉีดออนไลน์ขึ้นมา ซึ่งราคาถูกให้สมาชิกได้ใช้ เดี๋ยวคอยติดตามเร็วๆนี้นะครับอีกประมาณ น่าจะเดือนกว่าๆเครื่องตัวใหญ่ที่สุดจะมาลงที่ตาคลี แล้วจะตามด้วยเครื่องเล็กที่ สมาชิกใช้นั้นนะ คือบอกเลยเราต้องไปซื้อนั่นก็แสนกว่าบาทเนี่ยมันไม่กี่หมื่นเอง เพราะว่า เรา ซื้อเครื่องเหล็กพับเอง เรา สั่งอุปกรณ์มาประกอบเองมาดัดแปลงมาสั่งลงกลึงทำเสร็จเรียบร้อย พร้อมกับ ตัวป้องกัน รถตก ตกลิฟต์ยกรถง่ายๆ ไอ้นั้นก็คืออาจารย์ประภาสรับหน้าที่ไปแล้วไปทำนั่นคือป้องกันไว้ก่อนก่อนที่ จะเสียหายมากกว่านั้น ถามว่าที่อู่ใหญ่ยนต์เนี่ย รถเคย ถลายไป ตก ลิฟต์ยกรถไหมเคยนะครับหมดหมดไปสองหมื่นกว่าบาท เพราะฉะนั้นถ้ามีเครื่องป้องกันไว้อยู่เนี่ยสบายเลย โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเงิน โดยใช่เหตุ